สวัสดีครับ ก็มีคำถามเข้ามามากมายนะครับกับ ความแตกต่างระหว่างหุ้นกับ Forex Forex คืออะไร ต่างกันยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ ขอนำบทความของ เว็บ Wiki เอฟ เอ็กซ์ นะครับ มา ขยายความให้ฟังนะครับ ว่าหุ้นกับ Forex เนี่ย มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นะครับ อย่างในบทความเขาก็บอกแล้วว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ หุ้นก็คือหุ้น Forex ก็คือ Forex Forex คืออะไร Forex คือตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนะครับ มีการซื้อขายสกุลเงินต่างๆ เพื่อการเก็งกำไรจากการขึ้นลงของค่าเงิน นะครับ จากการขึ้นลงของค่าเงิน และในปัจจุบันเนี่ย ใน Forex นั้นนอกจากจะเป็นการซื้อขายสกุลเงินแล้วเนี่ยยังสามารถซื้อขาย ทองคำน้ำมัน แล้วก็ พวกสกุลคริปโตเคอเรนซีได้ด้วยนะครับ แต่ในหุ้นจะเป็นตราสารที่ออกให้โดยบริษัท การขายหุ้นจึงเปรียบเสมือนเรามีส่วนเป็นการเป็นเจ้าของบริษัทนั้นๆ นะครับ มีโอกาสได้ผลตอบแทนจากกำไรของบริษัทในรูปแบบของเงินปันผลต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าแล้วมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือปริมาณการซื้อขายนะครับ ใน Forex จะมีปริมาณการซื้อขายเนี่ย ต่อวันเนี่ยมากมากๆ เพราะมันเป็นการซื้อขายทั่วโลกนะครับ ห้าล้านล้านดอลลาร์ต่อวัน นะครับ ทั้งๆที่เขาบอกว่าในการซื้อขายหุ้นของตลาดทั่วโลกเนี่ยมีอยู่ พันล้านดอลลาร์ สองพันล้านดอลลาร์ต่อวัน นะครับ เวลาในการซื้อขาย Forex นะครับ Forex จะเป็นเวลาในการทำธุรกรรมเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อวันนะครับ เท่าที่ดูจากตารางแล้วเนี่ยก็คือเขาจะทำงานก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการพัก หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากนั้นก็ทำงานต่อเลยนะครับ แต่ในหากหุ้นเนี่ย แต่ละประเทศจะเปิดกันประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมง หัวข้อสำคัญก็คือแล้วแต่ละตลาดเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนเนี่ย เขาก็บอกแล้วนะครับว่า Forex เนี่ยเหมาะสำหรับนักลงทุนที่เป็นระยะสั้นระยะปานกลาง เนื่องจากมีสภาพคล่องสูง นะครับ แต่หุ้นนั้นเป็นการลงทุนระยะยาว นะครับ ก็แต่ละตลาดทำกำไรอย่างไร นะครับ หัวข้อสำคัญคือการเทรด Forex ทำกำไรในตลาดทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ว่าทำตลาดทั้งขาขึ้นและขาลง เขาเขียนว่าซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการทำกำไรได้ แต่การเทรดหุ้นจะสามารถทำกำไรในกรณีที่ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นอย่างเดียว อย่าลืมนะครับว่าเมื่อมันเพิ่มโอกาสในการทำกำไรได้ มันก็เพิ่มความเสี่ยงในการขาดทุนได้เหมือนกันนะครับ เพราะเมื่อมันสามารถทำตลาดได้ทั้งสองขาเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่า นะครับ แล้วก็ผลตอบแทนในเรื่องของหุ้นก็ไม่มี อ๋อขอโทษครับ เรื่องของเงินปันผลก็ไม่มี นะครับ โอกาสที่ ในการขยายทำกำไรเขาบอกว่า Forex เป็นการการเทรดด้วย leverage และ margin ซึ่งทำให้นักลงทุนมีโอกาสขยายขอบเขต การทำกำไรได้ด้วยเงินทุนน้อย แต่การเทรดหุ้นต้องใช้เงินทุนเต็มจำนวน ไม่สามารถขยายทำกำไรได้ แต่การใช้ leverage ก็มีข้อเสียเพราะ leverage จะเป็นดาบสองคม ในขณะที่คุณสามารถขยายทำกำไรได้ก็สามารถขยายการขาดทุนได้เหมือนกัน เมื่อคุณทำนายทิศทางผิด นะครับ ตรงเนี้ยอยากให้จำไว้เป็น ปัจจัยสำคัญหรือหัวข้อสำคัญในการ ในการลงทุนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเทรด Forex ให้มีความเสี่ยงต่ำเนี่ย หมายความว่า leverage คุณจะต้อง ต่ำพอๆกับ เต็มจำนวนนะครับ คือใช้ leverage สัดส่วนต่ำที่สุด หรืออาจจะเป็นเช่นแค่คูณสองเท่าคูณสามเท่าเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณไปคิด leverage เป็นคูณร้อยเท่าหรือคูณ หนึ่งพัน เท่า ลงไปเนี่ย ซึ่งในระบบมันมีให้ทำเนี่ย คุณอาจจะเห็นว่าคุณกำไรเร็วจริง แต่เวลาคุณขาดทุนเงินก็หมดจากหน้ากระดานไปเหมือนกันนะครับ นะครับ หัวข้อที่หกก็คือสรุปว่าไหนเทรดยากกว่ากัน เขาบอกว่ายากทั้งคู่ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างในการเทรดคุณจำเป็นที่จะต้องมีการเรียนรู้นะครับ ศึกษาข้อมูลต่างๆ เรียนรู้เทคนิคของกราฟ นะครับ เพราะฉะนั้นชอบแบบไหนลงทุนอะไรก็ หาสิ่งที่เหมาะกับตัวเองมากกว่า นะครับ ปัจจัย หลักๆความแตกต่างระหว่างหุ้นกับ Forex ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาสรุปจากอีกเว็บหนึ่งก็จะบอกคร่าวๆได้ว่าเนี่ยครับตลาด Forex กับตลาดหุ้นมีความแตกต่างกันก็คือ มีการซื้อขาย ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ซื้อขายน้อย สองร้อยพันล้านดอลลาร์นะครับ สภาพคล่องสูงสภาพคล่องต่ำ ทำงานตลาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ สี่ถึงแปด ชั่วโมง คือเราเล่นหุ้นเราเหนื่อยน้อยครับ เรามีเวลาพัก ไม่ต้องมานั่งจ้อง นะครับ เทรดได้ทั้งขาขึ้นและขาลง อันนี้เทรดขาขึ้นอย่างเดียวนะครับ เทรดด้วย leverage ซึ่งมีความเสี่ยงสูงนะครับ ไม่มี leverage ก็คือใช้เงินการลงทุนเต็มจำนวนนะครับ หมดอันไหนก็ ใช้อันนั้นเลยนะครับ เหมาะกับการเทรดในระยะสั้นหรือปานกลางมากกว่า เหมาะกับการเทรดในระยะยาวหรือเป็นการลงทุนระยะยาวถ้าเราเลือกสภาพคล่องของ หุ้นที่ดีๆนะครับ เป็นลักษณะหุ้นปันผลหรืออะไรเนี่ย เราก็ถือแล้วก็เก็บเงินปันผลไปเรื่อยๆ ก็ขอฝาก นะครับข้อแตกต่างของการลงทุนในตลาด Forex กับตลาดหุ้นไว้ เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ